ไหว้นบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม ฝูงกาคอมเสจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นั่งพระกลางกังเกิงบ่เลิงอยู่กูวางสมยังโอรังคาธาตุโยพสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พะลืนท่วมการญาณสัมโพธิญาพระสมทีสกาพระสัพพยุตตยาถวยคุ้มค่าจังพร้อมใส่เพียงพร้อมมาห้อมใส่มโนไม้น้อมขาบ ย่อ วายขอได้เพิ่งเข้าถึงพระนิรพานขอสัพพญานพระเป็นจังหวาทชัดทชัยยาไสซองให้มุงสงสารบ่อนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปีนปันผู้แนวสิ่งอันสั่นยิ่งประเสริฐผู้สิ่งจังมิ่งไม้ขอบถวายย่อยืนลำลืนย่อถึงธรรมอันเลิงอยู่วางทางพระนิรพานแห่งสัพพยุตตญาณอันฟุ้งขามาดไม้มโนไม้จังน้อมขาบ ลง ว่าสาธุเธอ